ต้อง ศึกษาดูว่าร่างกายของเรานี่มันมาจากที่ไหนมาจากอะไร มันก็มาจากพ่อแม่ พ่อแม่ก็เป็นแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มาสร้างร่างกายใหม่ก็เป็นดินน้ำลมไฟ เราเป็นผู้ที่มาครอบครองมันเราเป็นจิตผู้มาอาศัยหรือมาครอบครองร่างกายนี้ เราไม่ได้เป็นร่างกาย ร่างกายเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่ง ที่พ่อแม่ผลิตขึ้นมาให้กับเรา แล้วเราก็เอามาใช้ ทำอะไรต่างๆตามที่เราต้องการจะใช้มัน ก็ดูว่ามันมาจากไหนมันมาจากดินน้ำลมไฟเวลามันเติบโตขึ้นมาอะไรทำให้มันโตขึ้นมา ก็ดินน้ำลมไฟลมที่เราหายใจเข้าไปน้ำที่เราดื่มเข้าไปไฟที่เราได้จากแสงอาทิตย์ความร้อน อาหารดินก็คือธาตุดินก็ข้าวกับผักกับเนื้อนี่ก็มาจากธาตุดิน เมื่อเข้าไปในร่างกายมันก็ผสมปรุงแต่งกลายเป็นอาการสามสิบสองขึ้นมา กลายเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก แล้วพอเวลาร่างกายตายไปธาตุทั้งสี่มันก็แยกตัวออกไป ธาตุลมก็ไปก่อนตามด้วยธาตุไฟ แล้วก็ตามด้วยธาตุน้ำก็เหลือแต่ธาตุดินของแข็งเช่นโครงกระดูกเป็นต้น มันก็ผุพังกลายเป็นดินไป